จะสัญญาว่าต่อไปไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะคงรักพึ่งตลอดไป จะไม่ทำให้พึ่งต้องเสียใจ จะไม่ทำให้ทุกคนในครอบครัวของทั้งแอมเองและก็ของทางแม่ครับต้องไม่เสียใจเช่นกัน ก็ สัญญาเลยครับว่าจะดูแลตลอดไปครับ
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last.
Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar for a lifetime of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime.
ไม่มีอะไรมากเพียงแต่บอกน้องแอมกับน้องพึ่งว่า สิ่งที่เป็นตัวอย่าง
Forever and ever, for
ที่ดี
a lifetime.
กว่าคำพูด นั่นก็คือการปฏิบัติ ครับก็ขออำนาจ ขออวยพรให้น้องโอ๊ตน้องแอมนะครับ แล้วก็ผมในฐานะที่ตัวแทน
My soul found you and fell in love.
ของแขกผู้ มีเกียรติ นะครับ ขึ้นมาอวยพรแทน เพื่อนๆ
Now I can't
ญาติๆแล้วก็แขก ผู้มีเกียรตินะฮะ
get you out of my
ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
mind.
Your tears, your touch, your lips, your love, your laugh, your song, your story.
หลาย ใน สากลโลกโดยเฉพาะ อย่างยิ่งพระบรมธาตุเมืองนคร จง
Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your stories.
ดลบันดาลประทานพรให้ คู่บ่าวสาว น้องแอมและน้องพึ่ง นะครับ
Our
จงครองรักครองเรือนกันยิ่งยาวนาน
love, our smiles, our songs, our stories.
ไม้เท้ายอด ทองกระบองยอดเพชรเหมือนกับท่านชอบบอกไว้เมื่อเช้าแล้วลูกนะขอให้
They're ours
มีความสุขความเจริญครับขอบคุณมากครับสวัสดี
for
ครับ
a life, two hearts,
Two hearts, one beat.
You whisper to me.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again.
พึ่งเป็นคนที่ถ้าเกิดคนข้างนอกดูอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ดุดุอะฮะแต่จริงๆพึ่งเป็นคนที่จิตใจดีมาก
ครับ
จะแคร์คนอื่นมากว่าคนอื่นจะเวลาทำอันนี้ไปแล้วแบบคนอื่นจะไม่ชอบหรือเปล่าคนอื่นจะอย่างนี้หรือเปล่าก็คือพึ่งเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเยอะมากต่อ จะสัญญาว่าต่อไปไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะคงรักพึ่งตลอดไป จะไม่ทำให้พึ่งต้องเสียใจจะไม่ทำให้ทุกคนในครอบครัวของทั้งแอมเองและก็ของทางแม่ครับไม่ต้องไม่เสียใจเช่นกัน ก็ สัญญาเลยครับว่าจะดูแลตลอดไปครับ
Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head.